สวัสดีมากมายแต่สหายทุกท่านครับกับผมปื้ม MAN IN HOOD กับรายการลองสปอยดูนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการสปอยชาลี แชปลินเหมือนเดิม โดยในตอนนี้ก็มีชื่อว่า The Cure นะครับ ซึ่งก็แปลว่าการรักษา แต่สำหรับชื่อไทยก็มีชื่อตอนว่าเหล้าไผกินไผก็เมา เอ๊ะ และไอการเมากับการรักษาเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันยังไง อ่ะ งั้นเราก็ไปดูกันเลย ที่สปาบำบัดโรคแห่งหนึ่งครับ สปาแห่งนี้ก็มีชื่อเสียงในเรื่องบ่อน้ำวิเศษครับ ซึ่งใครที่มาเที่ยวสปาแห่งนี้ก็ต้องมาดื่มน้ำที่สปาแห่งนี้ครับ เพราะเชื่อกันว่าเมื่อดื่มไปแล้วจะช่วยรักษาโรคที่ตัวเองเป็นอยู่ อารมณ์เหมือนบ่อน้ำผุดพญานาคบ้านเราแหละครับ แต่หวังว่าบ่อน้ำนี้คงไม่ใช่บ่อขี้เหมือนบ่อพญานาคนะ แล้วคุณลุงท่านนี้ก็คือคนที่ค้นพบบ่อน้ำนี้ครับ ซึ่งแกก็ ดูกันเองก็แล้วกันนะครับ ไม่ว่ายังไงก็ใช้จักรยานในการรับชมด้วยกันแล้วกัน แต่แล้วบักชาลีก็ถูกหามส่งมาที่สปาแห่งนี้ครับเพื่อมารักษา โดยโรคที่แกเป็นก็คือโรคติดสุราเรื้อรังนั่นเอง แต่บักชาลีก็เดินเมาไปทั่ว จนเกือบตกบ่อน้ำผุดซะแล้ว ส่วนพี่อ้วนคนนี้ก็คือแขกคนหนึ่งที่มาสปาแห่งนี้ครับ แต่พอดีแกจะออกไปข้างนอกนะครับ ตอนที่บักชาลีเนี่ยจะเข้าไปข้างใน แล้วแกก็ทำบักชาลีหัวติดประตูโอ้ยหายใจไม่ออก แต่บักชาลีก็เอาคืนครับโดยการกระทืบไปที่ขาที่เจ็บของพี่อ้วน แล้วก็ล่อให้พี่อ้วนเข้ามาในประตูหมุน แล้วก็ทำประตูหนีบขาพี่อ้วนอ้ายตีนกู และบริกรก็พาบักชาลีไปที่ห้องพักรับรองครับ ตามด้วยบอยที่ขนสัมภาระเข้ามาในห้องแหม่บักชาลีตัวก็นิดเดียว ขนของอะไรมาเยอะแยะ อ่ะ เรามาดูกันว่าบักชาลีเอาอะไรมา โอ้โห เฮ้กี่ดีกีวะเนี่ย นี่มึงจะมาเลิกเหล้าหรือเปิดร้านเหล้าเนี่ย แล้วพี่หนวดเจ้าหน้าที่ของสปาแห่งนี้นะครับ ก็เชิญบักชาลีออกไปดื่มน้ำพิเศษข้างนอก เพื่อทำการรักษาโรคติดสุราเรื้อรัง แต่พอถึงเวลากินบักชาลีก็แอบเทน้ำทิ้งครับ แต่ก็ถูกพี่หนวดจับได้ คราวนี้บักชาลีก็เลยต้องจำใจกินน้ำพิเศษ แต่พอกินเข้าไปอึกเดียว บักชาลีถึงกับทิ้งแก้ว แล้วก็รีบขึ้นห้องไปเอาเหล้ามาล้างคอในทันที พอพี่หนวดเห็นบักชาลีกลับไปกินเหล้าก็พยายามจะรีบห้าม แล้วก็จะพาบักชาลีไปรักษาต่อ แต่ก็ถูกบักชาลีถีบออกนอกห้องที่ห้องรับแขกนะครับ นางเอกของเราก็กำลังอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ โดยหารู้ไม่ว่าเธอกำลังถูกจับตามองจากใครบางคน เอ๊ะตาเอ๋ตัวเองแหม่พี่อ้วนโผล่มาอย่างหลอนเลยครับ ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ พี่อ้วนกำลังไล่ตามจีบนางเอกนะครับ แต่ว่านางเอกไม่ชอบ นางเอกก็พยายามเดินหนี พี่อ้วนก็พยายามไล่ตามจีบแบบตื้อไม่เลิก แต่พอดีบักชาลีก็ออกมาจากห้องพอดีครับ แล้วก็มาขัดจังหวะพี่อ้วน โดยการทิ้งก้นบุหรี่ลงไปในแก้วกาแฟของพี่อ้วน เฮ้ย มึงอีกแล้วเหรอ มึงไม่ต้องมายุ่งกับกูเลยนะ กูกำลังจะจีบหญิง <laughs> ครับก็อย่างที่เห็นแล้วแหละบักชาลีมันก็แกล้งดึงเก้าอี้ออกนะครับนางเอกก็ชอบใจใหญ่เลยครับที่พี่อ้วนเนี่ยลงไปล้ม ซึ่งก็เป็นการทำให้นางเอกนะครับชอบบักชาลีมากขึ้น แต่แล้วบักชาลีก็โดนผู้จัดการของสปานะครับดึงตัวไปรักษาต่อที่ห้องนวด โดยมีลุงหนวดอ้วนเป็นหมอนวดประจำสปาแห่งนี้ แล้วเจ้าหน้าที่สปาก็ไปที่ห้องของชาลีครับเพื่อตรวจดูความเรียบร้อย ปรากฏว่าก็เจอเหล้าของบักชาลีเต็มไปหมดเลยครับรวมถึงบอยที่แอบมากินเหล้าของชาลีแล้วก็หลับอยู่ในห้อง ผู้จัดการเห็นอย่างนั้นก็ยั่วใหญ่เลยครับเขาก็เลยสั่งให้พี่หนวดเนี่ยเอาเหล้าในห้องชาลีเนี่ยไปโยนทิ้งให้หมด ซึ่งดูเหมือนว่าพี่หนวดเราเนี่ยก็แอบกินเหล้าของชาลีแล้วก็เมาอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยแต่พี่หนวดก็ทำตามคำสั่ง เอาเหล้าของบักชาลีโยนทิ้งออกหน้าต่างให้หมดแต่ปรากฏว่าเหล้าทุกขวดนั้นมันลงไปบ่อน้ำผุดหมดเลยครับ และความชิบหายก็กำลังจะบังเกิดขึ้นเร็วๆนี้ตัดกลับมาที่พี่อ้วนครับพี่อ้วนแกก็มาห้องนวดเหมือนกันแต่จู่ๆก็มีเกิบที่ไหนก็ไม่รู้ลอยมาโดนหัวพี่อ้วนและอีกข้างนึงก็ลอยมาโดนหัวลุงอีกคนหนึ่งที่นั่งข้างๆพี่อ้วนกับลุงก็เลยคิดว่าต่างฝ่ายต่างโยนรองเท้าใส่หัวกันนะครับแต่ที่ไหนได้ที่แท้เป็นฝีมือบักชาลีนั่นเองพอดีบักชาลีก็เปลี่ยนชุดนะครับเพื่อเตรียมตัวนวดและฉากก็ตัดมาที่ข้างนอกครับซึ่งก็ถึงเวลาที่แขกทุกคนจะต้องมากินน้ำผุดกันอีกแล้วโดยที่หารู้ไม่ว่าบ่อน้ำผุดในตอนนี้นั้นไม่เหมือนเดิมอีกแล้วแล้วก็ตัดมาที่ตรงชาลีครับ พอดีหมอนวดก็กำลังนวดแขกคนอื่นอยู่ซึ่งก็นวดได้พิสดารมากทั้งท่าฤาษีดัดตนโอ้โหลุงแกเอาเท้าเหยียบหน้าแขกดูโอ้แล้วดูตีนลุงแกสิดำดำแล้วก็ต่อด้วยท่าสะพานโค้งอ้ายหลังกูจะหักแล้วพอบักชาลีเห็นลุงแกนวดแบบนี้ก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับดูจากสีหน้าเอาก็แล้วกันพอถึงเวลานวดของตัวเองบักชาลีก็ไม่ยอมครับบักชาลีก็เลยหนีหมอนวดสงสัยกลัวหลังหักและที่ด้านนอกนะครับในสปาแห่งนี้ก็วุ่นกันหมดแล้วครับเพราะว่าแขกทุกคนที่กินน้ำบ่อน้ำผุดนั้นทุกคนเมากันหมดเลยแต่ก็มีแต่นางเอกนะครับที่ยังไม่เมาแต่เธอก็โดนแขกคนหนึ่งที่กำลังเมาอยู่เนี่ยปลุกปล้ำจูบเอานะครับ พอดีบักชาลีก็มาเห็นเข้าพอดีก็เลยมาช่วยนางเอกไว้ทันนางเอกก็ขอบคุณชาลีนะครับที่ช่วยเธอเอาไว้แล้วเธอก็พาบักชาลีไปด้านหน้าครับตรงบ่อน้ำผุดแล้วเธอก็ขอร้องให้บักชาลีเนี่ยกินน้ำจากบ่อน้ำผุดนะครับซึ่งจริงๆแล้วบักชาลีก็ไม่ค่อยอยากจะกินหรอกครับแต่พอนางเอกขอมาเขาก็เลยต้องกินแต่พอบักชาลีเริ่มกินน้ำจากบ่อน้ำผุดก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมบ่อน้ำผุดมารสชาติเหมือน40ดีกรีที่เรากินเป็นประจำเลยวะและบักชาลีก็ตักน้ำจากบ่อน้ำผุดกินใหญ่เลยครับนางเอกก็ดีใจใหญ่เลยครับที่บักชาลีเนี่ยพยายามกินน้ำจากบ่อน้ำผุดเพื่อรักษาตัวเองแต่กินไปกินมาบักชาลีก็เมาซะแล้วครับนางเอกก็ถึงกับช็อกเลยครับอ้าวทำไมกินน้ำจากบ่อน้ำผุดแล้วเมาได้นางเอกก็รับไม่ได้ครับที่บักชาลีเมาเธอก็เลยเดินหนีบักชาลีนะครับแล้วในขณะเดียวกันนะครับพี่อ้วนแกก็มาเห็นแขกทุกคนในสปาเนี่ยก็เมากันหมดเลยแกก็เลยคิดว่าแกอยู่ไม่ได้แล้วครับแกก็เลยจะกลับบ้านพี่อ้วนแกก็เลยสั่งให้เจ้าหน้าที่นะครับเข็นแกออกไปข้างนอกก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่บักชาลีกำลังเมาอยู่ที่ประตูหมุน <laughs> นี่แหละครับช็อตเด็ดประจำคลิปนี้พี่อ้วนแกก็พุ่งเหลาชายหัวทิ่มเข้าไปในบ่อน้ำผุดเลยแล้วบักชาลีก็ยังคงเมาอยู่ครับแกก็เดินเมาไปเรื่อยๆจนกระทั่งไปที่ห้องนวดแล้วก็เดินตกน้ำในห้องนวดนั่นเองรุ่งเช้าวันต่อมาภายในสปาก็ตอนนี้ก็กลับสู่สภาวะปกติแล้วครับแต่ก็ยังมีแขกหลายคนครับที่ยังคงมีอาการเมาค้างหรือว่ายังแห้งกันอยู่ส่วนพี่อ้วนเนี่ยอาการหนักสุดๆเลยครับเพราะแกพุ่งเหลาชายหัวทิ่มเข้าไปในบ่อขนาดบักชาลีที่คอแข็งๆเนี่ยก็ยังแห้งอยู่เลยครับถึงกับขนาดเอาน้ำแข็งเนี่ยประกบหัวแก้ปวดหัวกันเลยแล้วนางเอกก็มาเจอชาลีครับและบักชาลีก็ขอโทษนางเอกนะครับที่เมาต่อหน้าแต่นางเอกก็ให้อภัยชาลีครับเพราะเธอเข้าใจว่าในตอนนั้นบ่อน้ำผุดมันเจือปนไปด้วยเหล้ามันก็เลยทำให้แขกทั้งสปารวมถึงบักชาลีเนี่ยเมานะครับแล้วบักชาลีก็ได้สัญญากับนางเอกว่าเขาจะไม่กินเหล้าอีกแล้วนางเอกก็เลยยอมคบกับบักชาลีนะครับทั้งสองคนก็เลยเดินควงแขนกัน แต่ จบแล้วจ้า เป็นไงบ้างครับกับบักชาลีตอน The Cure ซึ่งตอนนี้นะครับก็เป็นตอนที่ผมชอบมากตอนหนึ่งนะครับ โดยที่ผมเนี่ยก็ไม่เคยดูมาก่อนนะครับจนกระทั่งมีท่านผู้ชมท่านหนึ่งครับก็แนะนำให้ผมทำตอนนี้ แต่พอมาดูเองเนี่ยโอ้โหชอบมากเลยครับ โดยเฉพาะยิ่งตอนที่พี่อ้วนนะครับพุ่งเหลาชายลงบ่อเนี่ยโอ้โหช็อตเด็ดประจำคลิปเลย แล้วท่านผู้ชมล่ะครับชอบเหมือนผมหรือเปล่า แล้วก็ถ้ามีความคิดเห็นยังไงกับบักชาลีตอนนี้ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ เอาละครับ เมื่อหมดเวลาก็ต้องขอลากันไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าขอให้ศรัทธายังคงสถิตแก่ท่านสำหรับวันนี้สวัสดีครับ